การมีสมาธิในห้องเรียนนี่ยากจริงๆ โดยเฉพาะถ้ามีหนุ่มน่ารักมานั่งข้างๆคุณแบบนี้ วิกกี้มาจ้องอะไรเรานักหนานะ อ๋อไม่นะ ต้องมองกระดานสิ คนอะไรทำไมน่ารักได้ขนาดนี้ สงสัยจังว่าเขาจะคิดถึงฉันบ้างไหมนะ เอาจริงดิ นี่เธอแอบปิ๊งฉันหรือไงเนี่ย เออลืมตัวอีกแล้วฉัน ทำไมฉันหยุดมองเขาไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ย บางทีฉันอาจมองเขาได้ผ่านตาของเจ้านี่ ใช้คัตเตอร์ค่อยๆเจาะที่รูม่านตา จากนั้นก็ใช้เลนส์กล้องของคุณทาบลงไป เนียนปะล่ะ ทีนี้ฉันก็มองอดัมได้ทั้งวันแล้ว โดยที่เขาไม่รู้ตัวอีกต่างหาก ถ่ายรูปเก็บไว้ดูทีหลังด้วยดีกว่า เรียกฉันว่าสายลับวิกกี้ได้เลย ให้ฉันดูรูปเขาแบบนี้ทั้งวันก็ยังได้ แต่ระวังอย่าให้อดัมรู้ตัวล่ะ เธอรู้สึกว่ากำแพงมันแปลกๆไหม ใช่แล้วเรามี spy แอบอยู่ ไม่ต้องห่วง เราจะโชว์วิธีต่างๆของ spy ให้คุณรู้ ได้เวลาทำข้อสอบแล้ว โอ๊ย ฉันต้องสอบตกแน่เลย ทำไงดีเนี่ย ฉันน่าจะตั้งใจเรียนกว่านี้นะ อะไรนะ แต่ยังไม่เสร็จเลย โถเอ้ย เวลาจะหมดแล้วอะ ทำไมเวลามันเดินเร็วจัง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวนะ สายลับนี่ใครอะ ไง ฉันคือสายลับ ฉันช่วยเธอได้นะถ้าต้องการ ดูข้อสอบนี้สิ ฉันจะทำยังไงกับมันดีอะ ฉันเข้าใจปัญหาของเธอดี แล้วก็หาทางออกให้ด้วย อย่าให้ใครเห็นเธอกับไอ้นี่ล่ะ ลับสุดยอด อะไรอะ มันคืออะไรเนี่ย ฮะ พวกมือใหม่ ใส่นี่ โอเค <gasps> พระเจ้า สุดติ่งไปเลย เห็นคำตอบแล้ว อย่างกับเวทมนต์เลย แล้วก็แค่วิทยาศาสตร์น่ะ เธอช่วยฉันไว้ แต่เธอประดิษฐ์มันยังไงอะ โอเค จะบอกให้ อย่างแรกต้องมีแว่นตา แล้วก็ปากกาเมจิกสีแดง ระบายให้เลนส์แว่นเป็นสีแดง ระบายให้แดงทั้งเลนส์เลยนะ เจ๋งเป้ง มาลองกันเลยดีกว่า เฮ้ย ใช้ได้ เลนส์สีแดงช่วยให้คุณมองเห็นสิ่งที่เขียนอยู่ใต้เส้นยุ่งๆสีแดง วิชาสายลับพื้นฐาน มันใช้ได้กับทุกอย่างที่คุณอยากเขียนเลยนะ ตัวอย่างประโยคเช่น ถ้าคุณอยากจะกดติดตามช่องนี้ หรือว่าถ้าคุณกดติดตามแล้ว ก็อาจจะลองกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้บ้าง ถ้าคุณสนุกกับวิดีโอนี้นะ แว่นสายลับของเธอพร้อมใช้แล้ว เก๋ไก๋อย่างมีสไตล์ด้วย โอเค ฉันพร้อมทำข้อสอบแล้วล่ะ ส่งข้อสอบได้แล้ว ต้องเช็คแผ่นโพยข้อสอบสักหน่อย ได้ผลดีนี่ ฉันเห็นคำตอบชัดแจ๋วเลย เรียบร้อย เฮ้ย วันนี้ผ่านฉลุย เฮ้ย นั่นเพื่อนสายลับฉันนี่ ขอบใจมากนะ หา เธอคุยกับใครน่ะ โอเค เยี่ยมเลยละมั้ง ดูเหมือนจะดูหนังกันอยู่นะ โอ้โอชิ้นสุดท้ายแล้ว โทษนะ เธอเข้าใจใช่ไหม มือถือโซเฟีย ใครพิมพ์มานะ ไหนดูสิเขาว่าไง อ๋อ นี่มันอะไรกันเนี่ย มันฝรั่งกรอบๆมาแล้วจ้า เย้ย โชคดีนะที่อีวาไม่เห็น จะทำอะไรอีกล่ะ เฮ้ย โทษที คุยได้ละ เธอคุยอะไรอยู่อะแทบไม่ได้ยินเลยอะไม่ยุติธรรมเลย เฮ้ย แก้วนี้น่าจะใช้ได้ ก็ยังไม่ได้ยินอะไรอยู่ดีอะไอ้แก้วโง่เอ้ย แต่คิดคิดดูแล้ว นำลูกโป่งที่ไม่ได้เป่ามาตัดปลายออก จากนั้นยืดออกและคลุมปากแก้วไว้ เยี่ยม ไหนดูซิว่าจะได้ยินเสียงไหมเธอทำอะไรอะ เฮ้ย โอเค ทุกคนเริ่มทำข้อสอบได้ โอเค ฉันต้องทำได้แหละ ครูหันไปทางอื่นละ อาวุธลับของฉันออกโรง พลิกอย่างลบ มีคำตอบเขียนอยู่ เอวา เผลอไม่ได้เชียวนะ ส่งมาเลย ขนาดโกงยังโดนจับได้เลย เอามาให้หมดนั่นเลย ได้ค่ะครู นี่ค่ะ กระเป๋าดินสอ หนังสือ เทป ปากกา อย่าคิดว่าฉันไม่เห็นปากกาเธอนะ ส่งมาให้หมด แต่ดูสิคะ แบตมันจะหมดแล้วนะ ก็ได้ ไม่เป็นไร โถเอ้ย มือถือทำไมแบตมาหมดเอาตอนนี้ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันคิดว่าฉันมีแผนแล้วนะ ใช่ มันต้องออกมาดีแน่ๆ ฉันต้องใช้มือถือแล้วก็รูปภาพมือถือของฉัน ฉันจะตัดเอาส่วนกล้องออกแล้วก็แปะโพยลงไป แต่ต้องเป็นโพยเล็กๆนะถึงจะซ่อนได้ แค่พับเป็นครึ่งก็ได้แล้ว แค่ติดกาวบนด้านหลังของโพย แล้วบนภาพเลนที่ด้านบน เช็คดูว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง Perfect โพยฉันเสร็จเรียบร้อย พร้อมทำข้อสอบแล้ว ซ่อนจากสายตาได้เลย เป็นความลับนะ รอจนกว่าครูหันไปทางอื่น ได้เวลาเปิดดูโพย สอบครั้งนี้ต้องได้คะแนนดีแน่ๆ ข้อแรกเสร็จ ไปได้สวยเลย เสร็จแล้ว ฉันจะพับเก็บเดี๋ยวนี้แหละ ฉันทำได้ หนูทำข้อสอบเสร็จแล้วค่ะ ไหนมาดูซิว่าจะแย่แค่ไหน หรอ ข้อนี้ถูก ข้อ2ก็ถูก ถูกทุกข้อเลยเหรอ เอาเกรด4ไปเลย เธอไม่โกงใช่ไหม ไม่เลยค่ะ แบตหนูหมดแล้วนะคะ ลืมแล้วเหรอ เวลาฉันไม่อยู่ ห้ามเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต เข้าใจไหม รับทราบโซเฟีย เดินทางดีๆนะ ทำไมต้องห้ามขนาดนั้นนะ ฉันได้กลิ่นบางอย่างแฮะ ใช่แล้วมาจากที่นี่แน่ๆ เทียนหรอ หรือน้ำหอม ไม่ มันคือขนมจานใหญ่นี่เอง มันวางอยู่ตรงนี้ และบ้าจริงกลิ่นมันน่ากินจัง เธอจะรู้ไหมนะถ้าฉันจะหยิบสักชิ้น ไม่อีวา ไม่ ยังไงเราก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นหรอก รสชาติดีเหมือนกลิ่นเลย มันยังดูเท่าเดิมใช่ไหม ออกไปจากที่นี่ดีกว่า โอ้ หอบของฝากมาเยอะไปแน่ๆเลย ถึงเวลาเก็บของแล้ว ฟิว ร้อนจังในนี้ ยังครบ16ชิ้นไหมนะ
One, two, three.
โอ้ใครเข้ามาในนี้ พอเลย ต้องดูลายนิ้วมือแล้ว วิธีคือคุณต้องใช้พลาสติกใส จากนั้นวางหัวไฟฉายและวาดเส้นลงไป เมื่อเสร็จแล้วระบาย marker สีน้ำเงินลงไป ตัดมันแล้วติดไว้ที่ไฟฉาย จากนั้นทำสีแดงด้วย ติดมันลงไปก็เรียบร้อย ปิดไฟหน่อยจ้า ฮะฮะฮะ มีรอยนิ้วมือไหม อย่างที่คิดเลย มีคนมายุ่มย่ามกับของฉัน บ้าจริง อีวา